กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอะไรวะ มาสอนโหลด skin นะครับ เราต้องเข้าไปโหลดแอปดีครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บก็เข้ามามันจะเป็นรูปทางนี้มันจะเป็นรูปอย่างนี้ มันจะรูปทางแบบนี้ให้กดเข้าไปที่ map ไม่มันมีเยอะมากเอา map parkour ครับวันนี้เราจะมาสอนโหลด parkour กันด้วย เนี่ยแบบจะเลือก map ไหนที่มันยากๆก็เลือกเลย เดี๋ยวผมจะเลือก map ที่มันยากๆหน่อยเฮ้ย ยากน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ปกติเจอแต่อ่อนๆ ไหนวะ อันนี้แล้วกัน ดาวน์โหลด map เลย แล้วก็มีโฆษณากดออกโฆษณาเลยแล้วก็รอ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  มันช้าจังวะ ยกเลิก โอเคเริ่มเกมได้ถ้ามันเสร็จแล้วเริ่มเกม กดเข้าไปที่เริ่มเกมนี่ เข้าเริ่มเกมเครื่องเกือบดับดับนี่หายหมดอะ อะไรยังไง มันช้าจังเนาะ โอเคพอเข้ามาปุ๊บ นี่มาแล้วแมปกระโดดมาแล้วให้เราเข้าไปเลยดูซิมันจะยากตัวขนาดไหน คลิปนี้มันกระสั้นเกิน ตัดคลิปแป๊บ มันอาจจะช้า เฮ้ยตัดคลิป โอเคเข้ามาแล้ว เลือกแมปเลยดีกว่า แมปอะไรดีอะเฮ้ยมี snowball ด้วย เอ้าเฮ้ย อ๋อเอาไว้ warp กลับได้เฮ้ยโหดอะเอ้ยดีนะ เอาแบบไหนดีอะ
ก็กินไปดิ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอ
มันนวดไหมล่ะ
ไม่นวดหรอก
อภัยด้วยนะครับ ไปอ้าว
จับ
เขาก็ชี้ตรงแกบอกเขาตรงไหนเดี๋ยวเขาจับเดี๋ยวเขานั่นเองวิชา
ตาย
จับตัวแกนี่แน่
บอกให้เงียบๆนิดนึงอ้าว
มันจะเป็นไหมล่ะเห็นหมออ่ะ
เสียสมาธิหมดเลย
มันโรคเส้นด้วยอ่ะ
อะไรฆ่าตายวะ
มันเป็นมันบอกไหน
น้ำมากินไม่หมดตักก็บอกเอาออกมาตะพึดเลยเนี่ย
เนี่ย เป็นที่ไหนอะหาหน่อยดิ
โอเคกลับมาแล้ว อุ้ย อุตส่าห์ skin ตัวนี้หน่อย จะใช้ skin อันนี้หน่อยเฮ้อ โอเค
รถเครื่องไปไม่ได้งั้นหรือไม่ไกล
เฮ้ยพูดมากทำไมอย่าพูดบ้า
อยู่ไหนนะ
ไม่ต้องไปฟังนะครับ
โอ้โหไหนวะน่ะ
ไม่ต้องไปฟังนะครับ เสียงรบกวน
หนองยาวนี่
มาเยอะ เอ้า
ไปทางไหน
โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า